มาตินให้คุมอย่างนั้นได้ไงเราต้องใส่ข้างในไง
มันคุม มันดูแปลกๆไงไม่รู้
คุมก็ตลกดิ
ฮะตลกไหม
เกมเป็นคุมก็ตลกดิ
ถ้าสแล็กเขาไม่ใส่ข้างในเปล่า
เหมือนรอดอ
ไม่ถ้าสแล็กต้องใส่รองเท้าหนัง
แล้วไม่มีรองเท้าอื่นนอกจากมาร์ตินแล้วใช่ไหม
แต่มาตินเพื่อนมันสูง
มีแต่ว่ามันสูง
อ้าวแต่มันใส่ข้างในเสริมได้ไหมหรอ
ทุกคำถามมีคำตอบ
ยังไม่กลับไงต้องไปทำธุระต่อ
แต่มันก็ต้องใส่ข้างในถ้ามันใส่มาติน
นางทำไมไบร์ทเป็นคนมีเหตุผลน่ะเออ
ไม่มีเหตุผลเสมอ
อย่าว่าไบร์ท
คิดแล้ว
ไม่ถ้าเกิดถ่ายแค่ข้างล่างก็เหมือนไปเรียนรอดออยู่
สไตลิสต์เขาก็มี
อ๋อเหรอ
ตกลงเมื่อวานนั่นสตาร์ลีดเหรอกางเกงอ่ะ
ใช่เขาให้ใส่อย่างนั้น
เอาเหรอ
เขาให้ใส่กางเกงนั้น
ที่มองข้างล่างนึกว่ามาจากเรนรอด
เป็นอะไรกางเกงเป็นอะไรเหรอ
มันไม่เดฟ
อ
มันเป็นกางเกงอะไร
กางเกงสแล็ก
มันเหมือนเรนรอดอ
ม่วนใส่สแลกเหรอ
เออ
ไปด้วยกันปะ
ได้ดู
ไม่ได้มองใช่ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้มอง
ใส่สแล็ก
แล้วของเนทชุดเนทป่ะ
มองแต่หน้าไม่ยอมมองขา
เห็นสีดำ
ชุดเนทเองหรือว่าเขาเตรียมให้
โอ้ย14,000ค่ะ
สวยเนาะ
ของพี่เจน
สวย
เจนสุดาปาโต
เจนสุดา เออเขาชอบใส่ชุดแนวนี้
แล้วที่เขาเล่นฟูลเฮาส์แสดงว่าร้านเขาแน่ๆเลยนะ
อ้าวไม่เคยไปร้านเขาหรือ
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่เคยร้าน
ไม่ใช่แล้วเขาแสดงเป็นดีไซเนอร์อ่ะ
อ่า
ก็เป็นเขาเลยเนาะ
อ๋อ
ไม่ได้หา
หาวยาวนาน
เข้า
ของเขาก็โดนก๊อปบ่อยเหมือนกันนะ
ไม่ใช่เจนยานทิพย์
ของเขาก็โดนก๊อปบ่อย
ขออีกทีขออีกที
อะไรนะ
โดนก๊อปไปขายอ่ะ
พอดีไม่ทันฟัง
โดนเยอะอยู่
ใช่
เห็นยามทิพย์
เหมือนออกมาปุ๊บก็โดนก๊อปแล้วอ่ะ ไปขายตาม
ขึ้นละ
ขนาดแบรนด์พี่เนี้ยที่ costume ทูมิวสิกเนี่ย
อืม
ชิรวัตรอะไรเนี่ย เต็มยูเนียนเลยอ่ะที่แกไปเดิน เร็วมาก
แล้วเนทก็เลยโมโหใช่ป่ะซื้อมาเป็นตัวอย่างชุดหนึ่ง
คอลเลคชันล่าสุดเนี่ย ไปเจอที่ร้านเก็บไง
เออไม่เจอ
ไปถามพี่ผู้หญิงคนนึงเขาซื้อมาพี่ซื้อจากไหนคะออกข้างล่างเนี่ยค่ะ เจ็บใจรู้สึกเสียใจแทน
ไม่ใช่
ซื้อจาก
พี่เขา
แล้วเนทเคยซื้อมาแล้วมาชนกับพี่เขาเอ้ามันเหมือนของพี่
ของผู้ชายเสื้อแพงๆไม่ก๊อปบ้าง
อะไรนะ
ตัวของผู้ชายอะ
เยอะแยะ
ผู้ชายเขาไม่ค่อย
เสื้อแพงๆไม่ยอมก๊อปบ้าง
อืม
ผู้หญิงมันใช้เยอะกว่าไงมั้งไม่รู้
เสื้อผู้ชายมันไม่ค่อยมีแบรนด์ดังๆ